เมื่อวันก่อนนี้ที่เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับ preposition in on at ที่ครูเต๋อบอกไปว่ามันจะเป็นการใช้เกี่ยวกับการบอกสถานเอ่อตำแหน่งของคำนาม ว่าคำนามที่เราอยากรู้เนี่ยมันอยู่ตรงส่วนไหน ไม่ว่าจะเป็นข้างบนข้างล่าง ข้างเหนือข้างใต้ข้างซ้ายข้างขวาข้างถัดไปหรืออะไรประมาณนี้ข้างหน้าข้างหลังอะไรประมาณนี้คำ preposition เหล่านั้นนอกเหนือจะบอกตำแหน่งที่ตั้งของคำนามเหล่านั้นแล้ว
ค่ะ
เรายังสามารถเอามาใช้กับการบอกเวลาได้ด้วย โอเค
โอเค
โอเค เราเรียกว่า preposition of time โอเค ปิ๊งปิ๊งดูเอ่ม oops ปิ๊งปิ๊งมองเห็นหน้าจอไหมลูก
เห็นค่ะ
โอเคเอ่มโอเค ตรงนี้ โอเค
โอเค
เรามาดูในส่วนนี้กัน เขาบอกว่า preposition of time อ่านสิลูก
เออใช้เพื่อบอกเวลาที่ เอ้ยใช้เพื่อบอกเวลาเกี่ยวกับการทำกิจกรรมต่างๆณขณะเวลานั้นโดยใช้
What time
What time
เมื่อวานนี้เราก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับ time telling ไปแล้วจำได้ไหมลูกว่า what time
จำได้จำได้ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะถาม คือทั้งหมดที่ที่เราเรียนมาปิงปิง are you okay?
Are you okay? I am okay.
โอเค good โอเค ในสิ่งที่เรียนที่ที่เราเรียนมาไม่ว่าจะเป็น preposition ไม่ว่าจะเป็นการใช้ verb to be เกี่ยวกับการถามคำถาม หรือว่าการใช้ which what หรือว่า where เราจะต้องเอาทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยมารวมผวกบวกเขาเรียกอะไรผูกเข้าด้วยกัน เพื่อที่จะเอาไปใช้ถามคำถามอย่างอื่นได้ต่อ โอเค
โอเค
ทีนี้การการการใช้ preposition of time ก็เหมือนกัน ถ้าเราจะถาม เราก็จะต้องเอาคำว่า what เข้ามา โอเค what บวกกับ time บวก do บวก you บวก verb โอเค ทีนี้เรามาดูซิว่า เอ่อ รูปแบบมันจะเป็นยังไง โอเค ปิงปิงดูจากประโยคนี้ What time do you get up? โอเค
อืม โอ เค
What time do you get up? ทีนี้เวลาถ้าเราจะบอกเวลาว่ามันเป็นกี่โมง เราใช้ว่า at แล้วก็กี่โมงไป blah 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 แบบนี้ โอเค
โอเค
เดี๋ยวครูแต๋วจะลองตั้งเป็นคำถามแล้วให้ ให้ปิงปิงลองเอมเอออะไรล่ะ ตอบคำถามดู โอเค
ค่ะ โอเค
โอเค ถ้าครูเต๋าถามว่า what time is it now อันนี้ครูเต๋าถามว่าอะไรคะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วเหรอ
นะ What time is it now ปิงปิงตอบว่าอะไรลูก
เออ
ปิงปิงดูดูจากประโยคคำถามก่อน เทคนิคในการตอบคำถามให้ถูกต้องหนึ่งเราจะต้องดูว่าในประโยคคำถามเนี่ยเขามีอะไร
อี
อะไรเป็นประธานเราหาตัวประธานก่อน ประธานในที่นี้คือ it ใช่ไหมโอเค เสร็จแล้วไปดู verb ว่าเขาใช้ verb อะไร ในนี้คือ
อี
verb to be เพราะฉะนั้นดึง verb to be ลงมา it is แล้วก็เขาถามว่า what time เราก็บอกเป็นเวลาไป เออโอเค what time is it now ปิงปิงดูเวลาสิลูกว่าตอนนี้กี่โมง
It is five five
It is five
nine o'clock.
It is five อะไรนะ
Five nine.
Five oh nine o'clock, yeah.
เออสิบแล้วสิบแล้วอ่ะ
Okay, it's nine o'clock. Oh, sorry, it's five oh nine o'clock.
ใช่
Okay.
ตอนนี้สิบ
โอเค โอเค ทีนี้คำถามต่อไปไม่เป็นไรค่ะลูก ทีนี้คำถามต่อไปครูเต๋อจะถามว่า what time do you get up in the morning? โอเค What time do you get up in the morning? ปิงปิงตอบว่าอะไรลูก อะไรเป็นประธานของประโยคอันนี้
ว้า you
You, very good. เพราะฉะนั้นถาม you ตอบ
you เอ้ย
no
you
ถาม you ตอบ
I
ตอบ I โอเค แล้วก็ verb ต่อไป get up.
I get up.
I get up
เอ่อ
at
at อ่าหนู get up ตอนดี five thirty o'clock.
five thirty
O'clock.
o'clock ใช้ A M ได้ไหม
ได้
ตอนเช้า โอเค I get up at five A M เพราะฉะนั้น
ได้ค่ะ
preposition ที่จะใช้กับ time telling ในประโยคนี้เราใช้คำว่า at yes
Yes.
โอเค ทีนี้คำถามต่อไป What time do you have your breakfast?
What time do you have your breakfast? ปิงปิงตอบอะไร ถามคำถาม ประธานคือ you ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค ถาม you ตอบ I have a verb คือ
Verb คือ have เหรอ
have I have ถาม you ตอบ
Your เอ้ย ไม่ใช่ไอ้ไอ้ปิดกล้องทำไมมันปิดกล้องอ่ะ
ถาม you ตอบอะไรคะลูก
อ่า you ตอบ
your your your
your your ถาม your ตอบ my เหรอ
My โอเค very good my อะไร
My อันนี้อ่ะแบ
Breakfast.
Breakfast.
โอเค I have my breakfast
อ่าหนูตื่น
เดี๋ยวนะแป๊บนึง E A K F A S T I have my breakfast กี่โมง
เอ่อ seven o'clock.
Seven o'clock. I have my breakfast at seven o'clock. โอเค ต่อไปจะเป็นการถามเกี่ยวกับการเกี่ยวกับการใช้ preposition ตัวอื่น โอเค
โอเค
โอเค โอเค มาดูจากตัวอย่างตรงนี้ การถามตอบวันเกิด โอเค
ค่ะ
เอออันนี้ครูเต๋าจะถามปิงปิงว่า When is your birthday? When is your birthday? ปิงปิงจะตอบว่าอะไรลูก ถาม you ถาม
เธอ
you ตอบ
ไม่
My my อะไร
My birthday
My birthday
is
is
วันเกิดหนูใช่ไหมคะ
yes
วันจักรีวันเกิดหนูวันจักรี six
เราใช้ preposition อะไร
เอ่อ preposition เอ่อแป๊บนึงนะคะ My birthday is at เหรอ
No ถ้าปิงปิงมีวัน
on
ที่
on on on
มีวันที่แล้วก็เดือนปี ปิงปิงใช้
on
on very good on อะไร
เย้ On six April.
On sixth of April. Okay. My birthday is on the sixth of April ปีอะไร
ค่ะ เอ่อ พศหนูเลยเหรอ
พศก็ได้ลูก เดี๋ยวครูแต๋วมาคำนวณให้
พศหนูเหรอ
Yes.
พศหนูสอง ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ดโอเค เราทำให้มันเป็นปีคศโดยการเอาห้าสี่สามมาลบออก เพราะฉะนั้นหนูก็จะได้ปีสองศูนย์หนึ่งสี่โอเค
โอเค
Okay, so my birthday is on the sixth of April two thousand fourteen.
แต่หนูเกิดพศสองห้า
โอเค
ห้าเจ็ดใช่ไหม
หนูหนูเกิด
เป็นคศก็
พศอะไรนะ
สอง
สองอะไรนะ
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วค่ะถูกแล้ว
หนูเกิดสองสองอะไรนะ
สองห้าห้าเจ็ด
โอเคสองห้าห้าเจ็ดครูเต๋าเอามาลบด้วยห้าสี่สามสองห้าห้าเจ็ดลบห้าสี่สาม เอ้ย สองห้าห้าเจ็ดลบห้าสี่สามก็จะได้เท่ากับปีคศสองศูนย์หนึ่งสี่ yes
Yes.
โอเค ทีนี้สมมุติว่า สมมุติว่าถ้าปิงปิงไม่มีวันที่
How?
ไม่มีปีคศ ปิงปิงจะตอบได้ว่ายังไงลูก
My birthday
My birthday
is day
is
is
เอาเป็นเดือนอย่างเดียว
in in
in in อะไร
April.
April อย่างนี้ ใช่ไหมคะ ก็คือว่าพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าหากว่า ปิงปิงมีวันเดือนปีครบ ปิงปิงใช้ preposition on แต่ถ้าหากว่ามีเดือนอย่างเดียว ปิงปิงต้องใช้ in โอเค My birthday is in April โอเค
โอเคเหมือนคุณแต๋ว
โอเค
ล้วงข้อมูลหนูเลย
อะไรนะคะ
คุณแต๋วล้วงข้อมูลหนู
ดูข้อมูลหนูว่าเป็นอะไรอ่ะ
หนูไม่ใช่ หนูก็ไม่รู้ว่าแต่มันก็ไม่นี่มั้งเพราะว่ายังไง คนในโลกก็ต้องรู้เพราะว่า เพื่อนห้องหนูรู้กันหมดเลย
เดี๋ยวลบไปครูเต๋อก็ลืมแล้ว
อ้าวถ้าคุณแต๋วไม่ลืมสิจะได้คุณแต๋วจำวันเกิดหนูได้
โอเค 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 six of April ยะ
แย่
โอเค เอ่อทีนี้ครูเต๋อจะถามอีกอันหนึ่งว่า อ
เกิดื
ม
หนูเกิดวันจักรีวันเกิดหนูหนูไม่ได้ไปโรงเรียน
โอเคครูเต๋อจะถามว่า when
เอ้ย
is ฮะ
ค่ะค่ะเมื่อกี้เก้าอี้มันเลื่อน
เดี๋ยวนะ ไม่เอาดีกว่า เอาถามเป็นแบบว่า
ถามอะไร
ถามว่า
ว่า โอ้ which which แปลว่าอันไหนเหรอ
Yeah, which month is the
เดเดี๋ยวอะไรอ่ะ
Christmas Day?
อ้าวครูผ่านไปเองถ้าหนูตอบว่าไม่รู้เลย
โอเค อันนี้หนูจะตอบว่าอะไรได้คะลูก
เออ
เอาประธานลงมาให้หมดเลย
The The
The
Christmas Day
Christmas Day
เออ is
is
in
what which month ใช่ไหม is in
is in เอ่ออะไรนะ December
December โอเค อันนี้เท่ากับว่าปิงปิงตอบเดือนอย่างเดียวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น preposition ที่เราใช้ก็คือ in
In
yes ปิงปิงให้สังเกตดูว่าจากอันนี้ประโยคนี้
Yes.
อันนี้ก็คือ in April เป็นเดือนอย่างเดียวเราใช้ in แต่ว่าถ้าหากว่าเรามีวันที่เดือนปีครบเราใช้ on โอเค
โอเค
โอเค เอ่อ ทีนี้ครูแต๋วจะถามว่า โอเค what month
มัน
เอา which ละกัน
วันเกิดพี่ภูมิไหม วันเกิดพี่ภูมิปีนี้
โอเค which month
วันตรุษจีน
which month is พี่ภูมิ
เอ๊ะ
birthday
เดือนนี้เลย
อ๋อจริงๆเหรอ โอเค which
จริงค่ะ
month is พี่ภูมิ birthday เพราะฉะนั้นปิงปิงเอาประโยค เอาประธานลงมา ใครเป็นประธานประโยคนี้
พี่ภูมิ
โอเค ก็เป็นพี่ภูมิ birthday แล้วอะไรต่อลูก verb
Is
is
in
in
January.
January very good โอเค โอเค อันนี้ปิงปิงใช้ preposition อะไรลูก
ใช้ preposition เอ่ออันนี้ in
In เราใช้ preposition in เพราะว่ามีเดือนอย่างเดียว yes or no?
Yes.
โอเค very good.